พ่อใหญ่เหี่ยวเจ้ามาเคลียร์กับข่อยดูนี่เมื่อคืนเจ้ามาจังม่วงจังงามจักทุ่มฮะ
เคลียร์เรื่องอีหยังอีกเดี๋ยวนี้
ข่อยบอกเจ้าแล้วว่าให้บ่ให้ไปเกินสี่ทุ่มเจ้ามาจักทุ่มเมื่อคืนนี่
มาตีสาม
ป๊าดเจ้าเฮ็ดอีหยังอยู่
เอา ข่อยก็ อยู่กับหมู่คุยกับหมู่เขาเอาจังซี่หมู่เขาว่าน่ะ
เขาบอกอีหยัง
เขาว่าเมียเขางามกว่าเมียเจ้าเขาว่า
เอ้าเจ้าไปอยู่เฮ็ดหยังบัดนี้เนี่ย
ข่อยก็เถียงกับเขานั่นแหล้ว
เถียงเขา
เออข่อยก็ว่าเมียข่อยงามคือกัน
โอ
เมีย้มึงน่ะบ่งามเท่าเมียกูดอกเขาว่าข่อยก็ว่าเฮ้ยเมียมึงน่ะยังบ่งามเท่าเมียกูว่ะ
เจ้าเถียงเขาอยู่ซั่นบ่
เถียงยุ่งสิล่ะจนฮอดตีสามนะเห็นบ่หั่นจังว่าข่อยมาตีสามมันล่ะ
ป๊าด
บ่ยอมแพ้คือกันล่ะเว้ย
บัดนี้ผู้ใดชนะล่ะ
ถ้าได้มีผู้ชนะอยู่นี่สูสีกันอยู่เดียวนี่
เอา
แต่ว่ามื้อแลงก็จะกลับไปแก้ใหม่อีกอยู่นี่
เอา เจ้าสิกลับไปแก้ไหม
เออ
ไปแก้จังได
ว่าไปแก้กับเขากันตัว เถียงกันบ่ลงตัวแหม
เอา
ไปแก้มือแหม
แก้มือ
เออ
เจ้ามีเงินบ่ล่ะ
บ่มีจักบาท
โอ้เจ้าต้องเอาชนะให้เขาให้ได้เด้เดี๋ยวข่อยสิเอาเงินให้ เอามันชนะเด้อ
เออเขาวางสิ คันผู้ใดเมียก่อนนั่น ผู้นั้นเมียบ่งามเขาว่า
โอ้
ข้อยก็จะกลับไปอีกตัว มื้อแลง
ก็ไปอีกมื้อแลง
เออ ไปแก้
เจ้าสิเอาหลายปานใดเงินนั่น
ว้าย หลายบาทจะได้เอามาโลดเท่าใดก็เอามาโลด
เอาไปพันหนึ่งเลยเด้อ
เออ
เอามันชนะเขา โอ้ มาสร้างว่าแท้
กูจะไปเถียงเขา
อิหยังกันเถียงกันเรื่องอิหยัง
โอ
โอ้ย้
ยแม่มึงก็โอ้ยกู
ไปเว้าอิหยังให้อีพ่อ
กูไปหาหมู่น่ะกูไปอันเล่นน้ำหมู่เมียหมู่แล้วว่าว่าจังซี่
เออ
โอ้ยเมียเจ้ามันบ่งามดอกบ่งามเท่าเมียข่อยมันว่า
เออ
บาดกูก็เถียงแล้ว
เอา
เมียมึงน่ะสิงามเท่าเมียกูหยังซั่นดอก กูก็สูนแล้วแม่ เว้าก็เว้าจังซั่นมานี่แม่
เจ้า เจ้าสิไปเถียงหมู่เฮ็ดหยัง
เถียงกันตัวเนาะ
ก็บ่งามคือเขาว่าเนาะ จะไปเถียงหมู่เฮ็ดหยังโอ้ยข่อยละเงือดพ่อใหญ่อันนี้
ว่าเถียงกันเนาะ เป็นจังไดว่าเมียเขาบ่งามมันก็ห่วยกูก็บ่ได้เงินนำแม่เงินเนาะ
หยังก็
บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอก
โอ้ย เงือดหลาย
บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวรอ
มีความลับลมคบในอีหยังกันพ่อลูกนี่ฮะ
เอาบ่ได้เว้าหยังได้ล่ะ
หัวสะอุกสะอุยกันเห็นหน้ากันนั่นหืม
เอาลูกก็พ่อเนาะ
โอ้
เว้าเข้าหูกันก็หัวตัวยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ตัวกับลูกแม่จะเสียหายจังไดเนาะให้ลูกแม่เนาะ
เออ อิหยังผู้ใดสิมาให้ลูกคืออีแม่เนาะพ่อเนาะ
ว่าซั่น เออ
โอ้ยคันบ่เฮ็ดให้หายไผสิหายเนาะ
โอ้ไปไปตลาดมาเมื่อกี้เนี่ยไปเลยจนบ่อยากไปอีกได้ดูนี่แม่
เป็นหยัง
โอ้ยไปมาเขาเจ้าก็ว่าแม่มึงหั่นไปเว้าพื้นผู้นั่นไปเว้าพื้นผู้นี่หันไปสนทางพุ่นก็ไปเว้าพื้นเขาสนทางพี่ก็ไปเว้าให้เขาอีกล่ะเว้าอยู่พ่อปานนั้น
โอ้ยเนาะกูเว้าพื้นคนกูก็บ่ได้เสียภาษีจักบาทเด้ล่ะ
แม่นบ่ คันเฮาเว้าคันเฮาเว้าแน่หั่นมาใส่เฮาปัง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 ว่าเด้เดี๋ยวนี้
อืม
พ่อกับลูกยังมันเข้ากันคักเนาะลองซองลองซองเว้านำกันหั่นน่ะ
เออ
โอ้ย
คันบ่เฮ็ดให้เว้าไผสิเว้าบ่เฮ็ดให้ด่าไผสิด่าเดี๋ยวนี้
มึงว่าบ่เห็นบ่เฮาเว้าบ่ได้เด้
เออเอออีพ่อ
อืม
ไปถามเจ้าแหน่อันเมียเก่าเจ้ากับอีแม่นี่ผู้ใดงามกว่ากัน
กับแม่มึงน่ะเนาะงามเนาะ
แม่นอยู่บ่
แม่น
เอาอันเว้าอยู่อูคือบ่ได้ว่าจังซี่ซั่นมื้อนั้น
โอ้ยกูเว้าเล่นซื่อเนาะอันนั้น
แล้วบ่ได้ว่าจังซี่เด้แม่
ว่าจังไดแล้วว่าจังไดมื้อนั้น
หัวเมียมึงบ่สิได้เคิงเขาแล้วว่าจังซี่
ป๊าดตัวจังซั่นอีหลีบ่
บ่มาเว้าซะหน้ามึงนี่ก็ได้โอ๊ย
ฮะ
ยำมาขึ้นปอบนี่ล่ะเลือดเต็มอยู่แล้วว่าจังซี่ล่ะข่อยแล้วบ่อยากเว้าอีพอแล้วว่าจังซี่ล่ะ
โอ้ยเหมือนลับหลังเฮาคือเว้าไปทั่วทีปทั่วแดน
ก็บ่ได้เว้าดอกหาเว้าลูก
เออบ่บ่เจ้าเป็นผู้เว้าอันมื้อก่อนเจ้าจำได้บ่อันที่ข่อยว่าอันอีพ่อเจ้าไปจ้องเบิ่งอันทะเบียนสมรสเฮ็ดหยังแล้วว่าอันที่ข่อยถามเจ้าหั่นน่ะ
อืม
แล้วว่ากูจะไปเบิ่งว่ามื้อใดมื้อวันเบิดอายุกูสิได้ตัดขาดจากแม่มึงแล้วว่าจังซี่
อืม
อืมเจ้าอยากมื้อฮู้มื้อวันเบิดอายุว่าติมื้อเจ้า
ตุยเบิดแท้
เบิดแท้ๆ
ว่ากูเลยบ่จักคำสิเว้าเนาะบัด
เนาะแม่เนาะ
เฮ้อ
จังได๋ล่ะจังว่าอั่นเมียเก่างามกว่าอีแม่เว้ย
ก็สั่นก็ให้เมียเก่าพุ่นได้มาหาข้าวหาน้ำให้กินเอาคือศูนย์ว่ะ
นั่นเห็นบ่กันอยู่นำกันดีๆมึงมาเว้าให้กูผิดกันแล้วกับแม่มึงเห็นบ่
มันสิได้เว้าอิหยังเอออันบักมี่เอามาหมู่บ้านนี่อั่นที่อีพ่อเอามาอั่นแซ่บอยู่บ่
ก็พอกินอยู่เด้อล่ะ
ว่า
มาแต่ไสล่ะ
มีเมียเก่าเราตอน
โอ้ยด้าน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 กูบอกแล้วกับมึงว่าจะเว้าจะเว้าจะเว้ามึงยินบ่จังซี่ล่ะนี่จังซี่ล่ะนี่
ก็เจ้าเอามากับเมียเก่าเจ้าแม่นบ่ล่ะ
เอากับเมียเก่ามันก็แล้วไปแล้วเมียเก่าก็คือว่าเมียเก่า
เอ้าก็
อันอันนี้ก็เมียใหม่
ก็แม่นอยู
อันนั้นมัน่แล้วไปแล้วเนาะ
เอาคันแล้วไปแล้วอั่นคือได้เอาบักมี่มาฝากกันเอา
อ๋อกะกะ
กะหยังเอาเห็นบ่ล่ะแม่
กะ
ปากบ่ออกเห็นบ่แม่ว่าเอาเห็นบ่
กะ
นั่นเห็นบ่
เออ
ไปบ่เป็นเลย
เออบ่เออเออเออ
<laughs> เป็นตาซังคักเนาะ
นั่นแหล้ว
หือ
บอกไปซื้อข้าวปุ้นข้าวปุ้นอยู่คุ้มสองบ่
อา
ฟาดเป็นหยังคุ้มแปดแม่ว่าเอา
เออพ่วงไปหยังบุนี่
ก็เลยได้บักมี่มานี่แหล้ว
โอ้ฝากกันมันเถาะ
เออ
หือ
ทำท่าส่วนเฮาอั่น อั่นมึงบ่ไปเอาบุญหมู่แปดกับพ่อบ่เพิ่นว่าหั่น
อืม
ส่วนข่อย
คำถามคือ
คือเอ้ามันคืออยู่ไกลเลยล่ะเพราะว่าโอ้ยไกลก็สิเป็นหยังอั่น หมู่พ่อหลายอยู่หั่นเขาโทรมาชวนเพิ่นว่า
ขี่รถไปก็ฮอดติ
แม่น
หือ
พอตะฮอดปุ๊บอั่นเบี้ยวลงอั่นเออมึงไปหาหมู่มึงเลยเด้อเดี๋ยวพ่อหาหมู่พ่อก่อนเพิ่นว่าจั่งซี้ปานว่าข่อยสิจำหลังคาเรือนยายเขียวบ่ได้
อืม
เว้ย
แซ่บหลายเนาะคันไปกินเหล้าหั้นเนาะ
อืมบ่มีแนวสิเว้าดอกยอมแพ้แล้ว
อือ
<laughs> เขาเว้าเล่นซื่อๆดอกบ่แม่นอีหลีดอก
อืม
เขาเว้าเล่นซื่อๆเขาเว้าให้เจ้าสูนซื่อๆนี่ บ่แม่นความจริงเดะล่ะ
แม่น
ข้อยแฮ่งสิปวดหัวขึ้นเดะคันสูนมา
อืม
เอ้าอีแม่เลาปวดหัวเดะหั้น
นั่นล่ะ มันบ่แม่นความจริงดอกเขาเว้า เล่นซื่อนี่ล่ะ
อืม
ข้อยบ่ได้เว้าเล่นดอกข้อยก็เว้าความจริงหั้นล่ะ
คันบ่มีมูลหมาก็บ่ขี้ใส่เขาว่า
อืม
มันต้องมีมาล่ะ
เนาะแม่
เออ
คันเจ้าให้เงินข้อยมื้อวานนี้ตามที่เจ้าตกลงสัญญาข้อยฮอดก็บ่เว้าอันนี้เจ้าหักหลังข้อยเจ้าบ่ให้เงินข้อยอีพ่อ
น่ะ อืม
นั่น
เอ้ากูเที่ยกูก็ให้เนาะมื้อนั้นกูบ่มีจักบาทกูก็บ่ได้ให้ตั่ว
เจ้าว่าสิให้เจ้าบ่ให้เจ้าบ่เฮ็ดตามสัญญาเนาะ
ว่ามันเบิดนำกูบ่มีเนาะคันกูมีกูก็ให้เขาแต่มันเบิดมื้อนั้นเนาะพอดีมันเบิดพอดีเงินมื้อนั้น
มันก็เบิดแล้วเจ้าอีกินเหล้าอั่นซื้อออกเหล้ากับหมู่บักหลายหนึ่งสิไปนั่งเถียงกันกับหมู่อิหยังเนาะกินเมากอดคอร้องเพลงกันอยู่จักเถียงกับหมู่อิหยังข้อยขี่รถผ่าน
บ่แม่นให้หางเครื่องหมอลำบ่
อ๋อ
บ่แม่นให้หางเครื่องหมอลำก็ปานนั้นบ่
ย้านอยู่
ก็กินแต่นำเขาก็กินแต่นำเขาก็บ่แม่นเราก็ต้องออกนำกันตั่วเนาะซุคนเราออกเขาก็ออกเราก็ออกตั่วเนาะ มันจั่งคือ
โอ้
นั่นแหละจั่งซั้นล่ะอืม
สรุปแล้วพ่อกับลูกน่ะไผเป็นไผเดี๋ยวนี้ฮะ
อันนี้ก็เป็นอีพ่อก็เป็นลูก
เอาแต่ เอาแต่ ขายหน้ากันไปขายหน้ากันมาอยู่นี่จักมันผู้ใดเป็นผู้ใดเฮ้ย บ่พ้อกันพ่อกับลูก
เงินคนละครึ่งพัดก็บ่ได้
อืม
อีแม่ก็เอาเบิด
อืม
ของเจ้าก็อยู่กับไผเดี๋ยวนี้ ว่า
โอ้ยเอามาก็บ่ได้เอาไปเฮ็ดอิหยังเดะล่ะก็ซื้อแนวมาเข้าในครัวในเรือนในซานกินนำกันคือเก่า เห็นว่าแม่พ่อแม่อั่นเอามาจากพ่อจากแม่จากลูกจากเต้านั่นก็บ่ได้เอาไปไส
บ่
ซื้อของมาเข้าตู้เย็นไว้ ปลากระป๋องก็อยู่พุ่นเด้ข้างตู้เย็นพุ่นเด้เอามากินละแม่
เออ
หมูก็มีอยู่ในตู้พู้น
อันที่เจ้าว่า อั่น คนละครึ่งพลัสนี่มันรูดเหล้าได้บ่ ที่เจ้าว่าอั่นสแกนจ่ายเหล้าได้บ่เจ้าว่าแม่นบ่
อืม
เจ้าอยากรู้บ่ว่ามันจ่ายได้บ่แม่
อยากรู้หั้นตั่วเนาะ
หั้นล่ะ เจ้าก็โอนเงินเข้าไปเดี๋ยวข้อยสิไปลองสแกนเบิ่งมื้อแลงมันได้บ่
โอนเข้าไปไส
ก็คนละครึ่งพลัสเจ้าน่ะข้อยสิไปสแกนเบิ่งว่ามันได้บ่มื้อแลงนี่
อ๋อ เอ้า บ่แม่นเจ้าของตัวโทรศัพท์ก็ไปได้บ่เดี๋ยวนี้
ได้ เจ้าโอนเงินเข้าแหมสองร้อยข้อยสิสแกนเหล้ามาเบิ่งนี่
ฮ้วย โอ้
เหล้ากับโซดานี่ข้อยสิไปสแกนมาเบิ่งว่ามันได้บ่
อืม โอ้ ลองเบิ่งติ
แม่น อยากรู้บ่แม่นบ่ว่ามันสแกนได้บ่เครื่องดื่มหั้นน่ะ
เออ เออ ๆ ๆ ๆ โอ้ มื้อวานนี่ก็ไปสแกนไข่เดะ มื้อวานนี่มาสองแผงพู้น
โอ้ กินแต่ไข่หน้าปก
เฮ็ดจั่งใดเนาะมัน นั่น หาอ้อมทีปอยู่บ่เห็นหม้องใดเห็นแต่ไข่ก็เอาไข่ตั่วมา
โอ๊ย
คันซั้นก็
กินแนวมันมีความสุขแหน่แหม แนวมันสนุกสนานแหน่แหมกินนั่นน่ะ
โอ๊ย จักอันใดล่ะมีความสุขกินไข่ก็แซ่บคือเก่าหั้นล่ะ
อิหยังกินเหล้าบ่
แม่นเนาะพ่อ
เนี่ยก็แม่นอยู่ดอกมันเมา
อือ
อื้อ
ก็แม่นอยู่แก้เมื่อยเนาะ
แม่น อันนี้แหล้วแม่นหยัง อั่น
มาเมื่อยๆก็ใส่ตั่ว
อือ ซื้อแต่เสียม ซื้อแต่พร้า ซื้อแต่ชุดเฮ็ดงานให้ผัวกับลูก
อืม
โอ๊ย ซื้อแต่แนวเมียเมียให้
หม้องมันสิได้เงิน
อืม
มันก็แม่นอยู่ อั่น ข้อยถามแหน่ อั่น เจ้าไปปลุกข้อยกับอีพ่อหยังมื้อเช้านี่ตีสามเอ๋า บ่เบิ่งนาฬิกาติ
เอ้า ฮ้วย มันปานนั้นพู้นบ่เดี๋ยวนี้
ก็ตีสามนี่แหละไปปลุกข้อยลุกมาเฮ็ดเวียกหั้น
โอ๊ย ก็ไป อั่น เบิ่งไร่เบิ่งนาซั้นตั่วเนาะ ไป อั่นได้รถได้ลาไปซั้นเดะเดี๋ยวนี้
โอ้
ว่าสิมาเกี่ยวข้าวหั้นน่ะ
อั่น สิไลฟ์สดลง อั่น Facebook หั้นก็ให้เบิ่งเวลาแหน่ แม่เอ้ย
เออ
อั่น สวัสดีชาวครีเอเตอร์ อั่น ไปสวัสดีตีสองหั้นผู้ใดสิเบิ่งแม่อยู่หั้น
ฮ้วย นอนบ่หลับเนาะ ลุกขึ้นมาก็ใส่โลดตั่ว
โอ๊ย
จักเพิ่นเฮ็ดหยังนอนบ่หลับ
อือ ฮึ
อือ
มาลุกขึ้นมาก็ใส่เฟ้
ว่างไปแล้วเว้ย เฮ้อ
งๆๆนั่นลูกนั่นญ้อแท้ว่าซั่นแม่นบ่บ่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน